หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับไปดูสีสันก่อนหน้าเกมฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับซึ่งจะแข่งขันกันวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ครับ
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดยยาดมตราโป๊ยเซียน
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ ไปดูสีสันศึกฟุตบอลประเพณีที่เก่าแก่ที่สุดรายการหนึ่งของเมืองไทย ธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไปดูฝั่งธรรมศาสตร์ที่ปีนี้ได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้าน ขนผู้เล่นทีมชาติลงครบครัน และที่สำคัญทีมเชียร์ลีดเดอร์ก็สวยหล่อในสไตล์นักศึกษาลูกแม่โดมแบบนี้ ส่วนฝั่งจุฬายอมได้ซะที่ไหน เรื่องผู้เล่นดีกรีทีมชาติก็เช่นกัน ส่วนกองเชียร์ทีมลีดเดอร์นั้น สวยหล่อเกินจะบรรยาย สไตล์นิสิตลูกพระเกี้ยว น่ารักขนาดนี้เอาใจพี่ไปเลยจ้า และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ